โอเคครับผมจากเมื่อกี้เรามาต่อกันนะครับจากที่เราแกะเครื่องแล้วก็เราก็มาไล่ตรวจเช็คกันนะครับ ตอนนี้ก็คืออาการแบบเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้ผมจำลองแบตเตอรี่นะครับ ผมป้อนไฟที่สิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราดูไฟ input นะครับ มีไฟ input เข้านะครับสิบสองโวลต์นะครับ นี่นะครับสิบสองโวลต์นะครับ มีไฟ input เข้านะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับสิบสองโวลต์นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์นะครับ นะครับ สวิตช์ตัวนี้ control นะครับ control เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขการ on นะครับ ก็มีแบบเออมีเสียบสายชาร์จนะครับ มีกดสวิตช์นะครับ นะครับ ถึงระบบจะ on อัตโนมัตินะครับ โดยใช้ตัวทานตัว ที อาร์ เนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนี้ครับ เป็นตัว control การปิดเปิดนะครับ นะครับ เบื้องต้นเรามาดูว่าเอ่อสาเหตุที่มันไม่ติดนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ นะครับ นะครับเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไฟเฟสตัวนี้นะครับ เฟสตัวนี้ครับ จะเป็นไฟไปเลี้ยงเอ่อภาคขยายนะครับ นะครับ ภาค power amp นะครับ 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 เฟสตัวนี้นะครับ เฟสตัวนี้ control charge นะครับ นะครับ แล้วก็จะมี แอล ดี โอ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์นะครับ output ผมเดาว่าน่าจะเป็น ห้า โวลต์หรือไม่ก็ สามจุดห้า นะครับ นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะตัวนี้ผมซ่อมครั้งแรกนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็น แอล ดี โอ นะครับ output นะครับ วิ่งไปนะครับ เพื่อเลี้ยง เอ่อ ระบบบลูทูธนะครับ นะครับ ระบบการทำงานของบลูทูธทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ แอล ดี โอ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว เป็นตัว เอ่อ จ่ายไฟนะครับ นะครับ แล้วก็นี่มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย ต้องมีไฟออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับ นะครับ เพื่อไป control บลูทูธแล้วบลูทูธก็จะมาสั่งงานการทำงานของแอมทั้งหมดนะครับ นะครับ ตอนนี้เราเช็คไฟเข้ากันก่อน นะครับ สิบสอง นะครับ มีรอที่เฟสนะครับ สิบสอง นะครับ มีรอที่เฟสนะครับ output ยังไม่ออกนะครับ สิบสอง เพราะว่ายังไม่มีการสั่งงานนะครับ ตรงนี้เป็น ไอ ซี ชาร์จ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเช็คนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวก่อนไฟก่อนเข้า แอล ดี โอ นะครับ ก่อนเข้าตัว regulator นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ผมเดา ผมไม่มั่นใจว่าไม่ ห้า โวลต์ก็ สามจุดห้า นะครับ นี่นะครับ ไฟยังไม่มานะครับ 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 ยังเป็นศูนย์หมด แสดงว่าเราต้องกด on นะครับ กด on เราเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บ นี่ครับ ไฟมานะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟมาที่ ที่ไดโอดตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับ ไม่ผ่านไดโอดเหรอ อ๋อ นี่ไงมาเลยครับ นี่ครับ นะครับ เมื่อกี้เข้า สิบสอง โวลต์นะครับ ไปมามาหายหายแปลกๆนะครับ สิบสองนี่ครับ สิบสองนะครับ แล้วก็มาตรง ไดโอดนะครับ สิบสองนะครับ ผ่านไดโอดนะครับ ผ่านไดโอดเจอตรงแรงดันตกคร่อมนะครับ เหลือ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ จุดห้า นะครับ เข้า แอล ดี โอ นะครับ เข้า แอล ดี โอ ตัวนี้นะครับ